สวัสดีครับ ร้านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์วันนี้มาเสนอสินค้าแย็ก MASAKI รุ่น MK หกสิบห้า แย็กเจ้าแย็กตัวนี้นะครับ เป็น แย็ก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อหนึ่งนาทีครับ อ่ารอบมอเตอร์อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ ในกล่องเจ้าแย็กตัวนี้ครับ จะแถมอะไรบ้าง มีแถมสองดอกครับ ดอก เจาะครับกับดอกแยะ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเบาครับ สามารถแยกพื้น แยกคอนกรีตได้สบายมากครับ เราไปดูการใช้งานจริงๆกัน เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้าแย็กตัวนี้ครับ การทำงานจริงๆของมัน ถ้าสนใจเจ้าแย็กตัวนี้ ติดต่อมาทางช่องทางนี้ที่ขึ้นไว้ด้านนี้เลยนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ